สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi All New Triton สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้น้าแด่มจะแนะนำนะครับตัวของแต่งหล่อนะครับใน Mitsubishi All New นะครับ สองพันยี่สิบ เป็นชุดดำทั้งนั้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับของแต่งหล่อนะครับครอบไฟหน้าสีดำนะฮะเห็นไหมฮะเป็นดำด้านนะครับครอบไฟหน้าดำด้าน ครอบตัวสปอตไลท์นะครับดำด้านแบบนี้เลยดูใกล้ๆนะครับ ครอบสปอตไลท์ดำด้าน ด้านบนไฟเลี้ยวนะครับแบ่งเส้นให้ด้วยนะครับ งานติดตั้งโดยการใช้กาว สาม เอ็ม นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกัน curve มานี่เลยนะครับ นี่ฮะปิดโครเมียมไปเลยสวยๆแบบนี้ฮะดูดุเลยนะฮะ ตามมาที่นี่ครับ ครอบนะครับ กระจกมองข้าง ของเดิมตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ หรือเป็นชุบเงานะฮะปิดทับด้วยดำด้านครับ ตามมาที่นี่ครับถ้วยรองมือเปิดนะครับ สีดำด้าน พร้อมกับตัวครอบก้านแบบเว้ารูเซนเซอร์นะครับ หรือรู smart key นะครับ หรือ keyless นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันจะประกอบไปด้วยนะครับ อันนี้สี่ชิ้นในหนึ่งคันรถ ส่วนตัวนี้จะแปดชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับ สามชิ้นสี่ชิ้นแล้วฝั่งโน้นอีกรวมเป็นแปดชิ้นนะครับ นี่คือถ้วยรองมือเปิดพร้อมก้านนะครับ ตามที่ด้านท้ายครับสำหรับด้านท้ายคันนี้ครอบไฟท้ายนะครับ เป็นดำด้านตัดลาย นะครับ ตามตัวรถเลยนะครับ ดูนะฮะนี่ฮะ curve สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นดำด้านนะครับ ที่ขาดไปไม่ได้นะครับก้านดาบท้ายนะครับนี่ฮะก้านดาบท้ายประกอบไปด้วยสามชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็สองชิ้นแล้วก็สามชิ้นนะครับด้านท้ายนะครับ ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งเรียกว่าครอบมือเปิดท้ายนะฮะนี่ฮะครอบมือเปิดท้ายรุ่นนี้จะมีเว้ากล้องด้วยนะครับ จะมีสองรุ่นนะฮะรุ่นที่มีกล้องกับไม่มีกล้องนะครับ โอเคเลยนะครับสำหรับของแต่งนะครับ ดำด้านทั้งชุดนะครับใน Mitsubishi All New Triton สองพันยี่สิบ เที่ยวดูกันไปสวยงามตั้งแต่หน้ายันท้ายท้ายยันหลังเลยนะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าก็หล่อเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคฝากไว้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับหรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้นะแด่มลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ